อะไรวะมึง กินไปมึงทำหน้าแย่ มันอร่อยหรือมันไม่อร่อยวะ
เค็ม
อะไรเค็มอะไรโดนเกลือพอดีเปล่าลองชิมชิ้นอื่นดิ ตลกอะ
หยิบยังไง
ตักเลย ตักเลย ลองกิน
เฮ้ยทำไมยังไม่มาอีกวะ
ลองกินใบหม่อนสิ
ฮะ อีดิสอะ
อ้าว ใคร
โทรตามสิ คือแบบวิดีโอที่สองมันก็ยังตามมาพูด วิดีโอแรกพูดไปแล้วนี่ แล้วสมพ่อมันตามมาพูดใส่วิดีโออีก คือจะอ่านแบบเป็นสุขบ้างไม่ได้เลย เป็นไงมั่งอ่ะใบหม่อนทอดอ่ะ รสชาติ แป้งมันนี่เนาะกรอบ เสียงกรอบไปยัน หน้าบ้านเลย อันนี้ขมมั้งใบอ่อน ขมมั้ง ไม่ขม ดูใบนี้ สุดจัดประหลัดบอก
ใบอะไรเหรอแม่
ใบหม่อน
อืม
หน้าตาดูดีมีชาติตระกูลมาก วานให้พี่โอ๋เอาน้ำแข็งใส่อันนี้หน่อย
น้ำ
เอาของหนู
ให้น้องให้พี่หน่อยนิดเดียว
เขาซื้อมา
หนูซักเสื้อให้ติก้านะ
อะไร
สีดำเมื่อวานอยู่ในห้อง ก็ไหนติก้าบอกติก้าจะใส่วันนี้
แทบจะไม่ใช่พี่น้องกันอยู่แล้ว
ก้าติก้าจะใส่วันนี้
มันมีไหมล่ะมันไม่มี
ก็เลยซัก ก็เลยซักให้
โทรไม่รับเลย
ก็อยู่ในห้องไง
ไว้ลองกินใบหม่อนสิ
ไม่แน่ว่าใช่ใบหม่อนอะ
เปิดกัญชา
ใบหม่อน กัญชาวันเตี่ยมึงกัญชา
เอามันทอดได้จริงนะ
เอาไว้ลองสิ
แม่อยากมาถ่ายหนูได้ไหม
เอาไว้ลองสิ
ก็ถ่ายหน้าเด็กก็ดิ
เอาใบหนึ่งใบหนึ่ง ไว้ลองเปิดหน้าเปิดหน้า หน้าตาเป็นไงอร่อย ตายแล้วดูการกินลักษณะการกิน เฮ้ยอร่อยไหม
อะไรนะกัญชาก่อนหรอ
อะไร
ก็อร่อย
เออมีถอนหายใจนิดนึง
ไม่บอกว่าใบนั้นขมนะ
นะอร่อยไหม
อืมเขาถอยรถไปไหน
ฮะ
เดี๋ยวชนเสาเรา เฮ้ย เขาไม่กลัว เฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย อืมจน
อ่าเวียรถออกมานานหรือยังอ่ะ
อร่อยไหม
อ๋ออ๋อออกมาเลยนะเยี่ยมตอนนี้ลูกค้าก็ตามละ
เดี๋ยวก็ทำตาลอยลอยลอยดิ
ครับ ครับครับ
ทำตาลอยลอย
ลาลาลอย
มีหลายชุบะเอาไหมอ่ะ
ใช้ด้วยเหรอ กล้าใช้เลยเหรอ
ขมแหละ
แม่เหรอ
เพราะแม่บอกว่าใบนั้นขมนะตะวัน
ใบอ่อนของ
แต่วันขมปะ ใบไหน ใบที่มันกินอ่ะ ไม่อ่ะ แต่เขากินเหม็นจะขมเลย
เดี๋ยวจะลองให้โอกิน
ใบกัญชา
โอ้ โอลองกินดิใบหม่อน เป็นไง
โอเค
กินยัง
ยังเดี๋ยวกัน
ข้าตบปากเด็กแล้ว
มันพูดตรงด้วยนะไอเนี่ย
ใคร
แม่อร่อยมันก็บอกแม่อร่อยดีนะ
ก็มีอยู่คนเดียวอ่ะ พี่อยู่ใครอ่ะ
อืม
ก็มันไม่อร่อยหรอกยังไง
สั่งอย่างได้สิบอย่างมึงเอาดิ อ่ะลองดิ
ก็มันไม่อร่อยจริงๆอะโอเคขอบคุณค่ะ
เอามึงยังเอา
มันก็เหมือนกินแป้งทอดกรอบธรรมดา
กินกิน เป็นไง อย่าทำตาลอยๆใบหม่อนใบหม่อน
โอเคใช้ได้
เออ
อืม
แต่หนูว่าต้องมีใบหนึ่งแหละที่แปลกๆ
มันจะมีใบหนึ่งขมนะ
ได้อร่อยอยู่
แปลกดีเนาะ
หนูว่าใบใบที่มันเหนียวเหนียวนั่นแหละ
เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาใบ
อุ้ยกัญชา
พรุ่งนี้เราเอาใบขนุนมาทอดดูมั่งดิ
ไม่ใช่ว่าแม่เอาใบกัญชามาทอดแล้วแม่ตัดไอ้ตรงใบไอ้ตัวนี้มันแหว่งลงมา
เฮ้ยกัญชาเป็นไงยังไม่เคยเห็นเลย โอ้ยกินทีดังถึงหน้าบ้านเลยครับ
กินเหมือนอดอยากอ่ะ
เฮียลูกค้ามา โอ้โอ้โห บอกก็ได้พี่ เดี๋ยวหยิบให้ เดี๋ยวน้องหยิบให้
ไม่
เทน้ำดิวัน เทน้ำน้ำนี่ใส่ให้แม่ดิ วันเทเทน้ำหวานใส่ให้หน่อย
ทำไมกินเรื่อยๆมันแปลกๆอ่ะ หนูไม่ชอบกินพวกนี้แล้วมันปวดหัว
อุ้ยสักด้วยเหรอ
อืม
ลายอะไรอ่ะ
สองสองข้างนะสองเท้า
ไหน
ลายปลาคาร์ฟ
โอ้มีหน้าวันนี้ใส่กางเกงขาขาด
ปลาคาร์ฟแม่ปลาคาร์ฟ
ไหน ให้พ่อมั่งเด็ก
พ่อพ่อดูขาเจ๊ก้าวเจ๊ก้าวไปสักมาที่สำเพ็ง
พ่ออยู่แล้ว
สักจากสำเพ็ง
ไอ้ห่าจบเลย จบเลย หนูแกะไม่ออกอ่ะ
วันไม่พูดไม่ไว้หน้าเจ๊ก้าวเลยนะ บอกเออสักมานู่นนี่นั่น นี่สักจากสำเพ็ง โอ้ยท่านผู้ชมทางบ้าน
แทททูมันคือแทททู
ท่านผู้ชมทางบ้านรู้หมดเลย ตาย เอาหน้าไว้ตรงไหนละไว้ที่เดิมสิจะยากอะไร
ไม่กล้าเก็บหน้าลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เรามาจะดัดฟันว่าฟันห่างมากเลยอะ
เจ๊เก้า
ฟันน้องไม่ได้ห่าง
เออไม่ได้ฟันห่างเว้ย
ห่างไหมไหนยิง ไม่ห่าง
ไม่
หน้าบานมาก
แหม
จะบอกจะบอกว่า
หน้าตัวเองดีตายอ่ะ
จะบอกว่า
ปลาดุกจนเขื่อน
รอ ฮะ
เอ้า
หน้าเยก้าที่มาดุชนเขื่อนเหรอ
แค่พูดเลยมีคนโทรมาแม่ช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุย
ถอดแว่นดิ
ไบร์ทมากินผักใบหม่อนโชว์หน่อยดิ
โอ้ยกินไปแล้ว
ไหนไบร์ทกินโชว์ดิไม่เห็น
กินไปแล
ไบร์ทมาโช้ว์ใบหนึ่งแม่
ว
แม่บอกว่าไงนะ
บอก
มันฟินมากเลย
ไบร์ทมาทำให้ดูหน่อย
กินไปแล้ว
เอออีกแค่คำเดียวคำสุดท้ายเร็วๆ
กินไปแล้ว
เมื่อ
เฮ้ย โอ้โห น้ำ น้ำซื้อมา
ของเขาใช่ไหม
อะไรซื้อมาอะไรเจ๊ก้าเป็นคนทำนะ
เมื่อลูกบอกว่ามันฟินมาก
อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มอีกแล้ว เดี๋ยวข้าวเต็มชามตกลงกับข้าวมันอร่อยไม่อร่อยวะเนี่ย
หนูไม่ค่อยชอบกินข้าว
กินแล้วกินใบแล้วปวดหัวเลยอ่ะ
แม่แม่ปิดคลิปเลยอิ่มแล้ว
บ๊ายบายสวัสดี
แม่เอาแม่ไป
วันบ๊ายบายสวัสดี
ลืมไปไปไปแบบนี้เลยไปแม่ไปแบบนี้
กินไม่เป็น
น้ำกล้วยบา